สวัสดีครับวันนี้มาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ วันนี้เราจะไปลงกันที่สถานีศรีลาซาลนะครับ แตะบัตรเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นป้ายเนาะ ขบวนถัดไป8 นาทีนะครับ ก็เป็นเวลา 8:19 น.รถไฟฟ้า จะมาถึงสถานีนะฮะ
8 นาทีเหนื่อยนานจัง
นานใช่จะขอตัดช่วงนี้ไปก่อนนะคะ อุ้ย ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตพาดูนะฮะ นั่นคือเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ ว้าว
ศาลเจ้าแม่กวนอิมศาลไม่ใช่องค์
นะฮะ ศาลฮะเป็นศาลว้าว โอเคครับรอรถไฟกันไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนครับรถไฟฟ้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรอรถไฟฟ้าสำรางตรงโน้นนะฮะ
ตัวมันก็ไม่เห็นดำเลย
ฮะ
ตา
ทำไมอ่ะ
ไม่ดำหรอก
มาแล้วครับสายสีเหลืองฮะ ว้าว เราจะลงที่สถานีศรีลาซาล นี่เราจะขึ้นคันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวรอรถไฟมาก่อนนะฮะ มาแล้วครับผม ท่านผู้ชมครับมาแล้วฮะ สายสีเหลืองสู่สำโรงนะครับ มาแล้ว รอ มาแล้วครับ มาแล้วเดี๋ยวขอขึ้นรถไฟฟ้าก่อนนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาบนขบวนรถไฟฟ้าแล้วนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายข้างนอก เราจะถ่ายให้ดู นะ ไปสถานีศรีลาซาล เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายตรงป้ายหน่อยนะ ขออนุญาตถ่ายตรงป้ายหน่อย นี่ฮะ จับเสาก่อน
สถานีต่อไป ภาวนา Next station ภาวนา
สะพานเปลี่ยน barrier ใหม่ปะ แมปนะครับ เพื่อเราไปลงที่ YL18 นะฮะสถานีศรีลาซาล ว้าว อุ้ยเร็วเร็ว เยอะได้เหมือนกันนะคะสายสีเหลือง ผมจะไม่พูดเลยฮะจนกว่าจะถึงสถานีนะครับ
ภาวนา
เดี๋ยวผมจะตัดเป็นช่วงๆนะครับ รอให้ประตูรถปิดแล้วจะมาถ่ายอีกรอบนึงนะครับ
สถานีต่อไป โชคชัย 4 Next station โชคชัย 4 ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารในเครื่องบินในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that please refrain from picking up food in the MRT Yellow Line. Thank you.
ครับจ๊ะ